สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ I am Ekka Channel นะครับผมวันนี้เราจะมาตีกราฟโง่ๆในแบบฉบับที่ หุ้นพัง เออ ต้องบอกอย่างนี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าหุ้นที่แนะนำไปหลายๆตัวก็ เริ่มที่จะพักตัวไปบ้างแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้แน่นอนว่าอยากจะแนะนำ เออแน่นอนว่าหุ้นส่วนใหญ่นะจะแนะนำการ stop loss นะครับผมเพราะว่า ใครที่ออกไม่ทันโดยโดยส่วนตัวผมว่าออกพอขึ้นขึ้นทำกำไรขึ้นทำกำไรก็ออกหมดแล้วครับผมสำหรับผมนะผมไม่สนใจว่าผมขายหมูนะครับผมนะเพราะว่ายังไงเราก็กำไรนะครับผมสำหรับใครที่สำหรับคลิปนี้ใครที่ออกออกดอยไม่ทันนะก็ก็แน่นอนดอยเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาจุด stop loss แล้วแหละแล้วก็แต่ถ้าอยากรับนะครับผมก็จะต้องหาแนวรับแล้วแหละสำหรับในคลิปนี้เรามาดูกันนะครับว่า เอ่อมีหุ้นตัวไหนบ้างที่เราจะเอามาศึกษาแน่นอนครับผมหุ้นที่ที่นำมาให้ตีกราฟแบบโง่ๆให้ทุกคนดูนะครับผมก็เป็นหุ้นที่ ไม่สนับสนุนให้มีการซื้อขายเป็นอย่างใดเลยนะครับผมนะอยากให้ทุกคนได้รู้ถึง จุดซื้อจุดขายแนวรับแนวต้านและที่สำคัญที่สุดแน่นอนว่าอยากจะให้ทุกคนรู้ถึงจุด stop loss ในตัวอย่างคลิป ดังต่อไปนี้นะครับผมตัวแรกเลยที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า เอ บี เอ็ม นะครับผม เอ บี เอ็ม เท่าที่ผ่านมาที่เราเราสังเกตมามันเคยขึ้นไปถึงถึงจุด สามจุดห้าสี่ เลยทีเดียวนะ เออนะครับผม สามจุดห้าสี่ เลยทีเดียวนะนี่คือกราฟ day นะครับ นะ สามจุดห้าสี่ เลยทีเดียวเพราะนั้น ต้องบอกว่า ถ้าเป็นหุ้นติดดอยนะครับผมหุ้นที่หลายๆคนติดดอยนะผมจะดูกราฟ day ซะส่วนใหญ่เลยนะต้องต้องดูเลยแหละว่าเรามันถึงจุดไหนนะครับผมนะกราฟนี้มันเป็นกราฟขาขึ้นก็จริงนะครับผมนี่เห็นสังเกตไหมครับว่า จาก สองจุดหนึ่งศูนย์ เนี่ยนะครับผมไม่ใช่สิต้องจาก หนึ่งจุดเก้าสี่ เนี่ยมันปรี๊ดขึ้นไปนะ ปรี๊ดขึ้นไปจนถึง สามจุดศูนย์แปด นะแล้วก็พักตัวอยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็โดนโดนโดนเทลงมาเหลือ สองจุดสามศูนย์ แล้วก็ปี๊ดขึ้นไปอีกนะครับผมปี๊ดขึ้นไปอีกถึง สามจุดห้าสี่ เลยทีเดียว เพราะฉะนั้น สำหรับ เอ บี เอ็ม นะใครที่ใครที่ติดนะครับผมจะบอกว่า ตรงนี้เป็นเส้น อี เอ็ม เอ ห้า นะ อี เอ็ม เอ ห้า จะบอกว่ามันก็ อย่าเพิ่งตกใจแล้วกันนะครับผมต้องกำหนดจุดดีๆแล้วกันว่าจะเราเราจะรับตรงไหนอย่างไรนะครับผมผมคิดว่า เอ่อ เอ บี เอ็ม นะถ้าเราดูกราฟดีๆนะจุดรับจุดแรก ถ้าจะพักตัวถ้ามันจะพักตัวนะเป็นแนวย่อนะสังเกตนะครับ ขึ้นแบบนี้ย่อแล้วก็ขึ้นไปจน เนี่ยขึ้นไปทะลุแนวต้าน สามจุดศูนย์ศูนย์ ไปได้นะ นะครับผมขึ้นไปได้เนี่ย แล้วก็ย่อมาจริงๆมันยังย่อไม่เยอะเพราะฉะนั้นถ้า ผมคิดว่าผมหาจุด stop loss ก่อนละกันครับ ถ้าย่อเลย สองจุดแปดแปด เนาะใช่ไหม ถ้ามันต่ำกว่า สองจุดแปดแปด ผมว่ามันจะเป็นขาลงนะครับผม มันจะเป็น sideway โอเคป่ะ โอเคป่ะ นะครับ ถ้ามันต่ำกว่า สองจุดแปดแปด เพราะฉะนั้นเรามีให้รับแค่ แค่สองไม้ครับทุกคน เรามีให้รับแค่สองไม้ครับ ก็คือ ณ ตอนนี้หุ้นมันอยู่ที่ สามจุดศูนย์แปด นะครับผม อยู่ที่ สามจุดศูนย์แปด อยากจะรับ สาม สามจุดศูนย์แปด เล่นๆ แต่รับน้อยๆก็พอนะ รับได้นะครับผม รับ สามจุดศูนย์แปด แล้วมารับ สามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับผม จุดสุดท้ายหนักๆเลยก็คือว่า สองจุดแปดแปด มันควรจะต้องไม่ต่ำกว่า สองจุดแปดแปด แล้วนะครับผม ถ้าต่ำกว่า สองจุดแปดแปด คือขาลงควรจะ stop loss นะครับผม นะ แต่ถ้าใครอยากเล่น sideway คือถ้ามันต่ำ ถ้ามันต่ำกว่า สองจุดแปดแปด เนี่ย มันมี มี มันมีอีกรอบนึงคือ สอง สองจุดสามศูนย์ ครับ อืม ถ้าใครอยาก อยากเล่น sideway ถ้ามันลงมาถึง สอง สอง สองจุดสามศูนย์ ถ้าใครรับตรงนี้ก็ถ้ามันเด้งก็โชคดีไป เออ ถ้า ถ้ามันเด้งก็ทำ ก็ทำกำไรได้ ผมว่ารออีกกี่วันนะ น่าจะแบบประมาณ สิบห้า วันถึง หนึ่ง เดือนนะ นะครับผมนะ แต่ถ้ามันย่อแค่ตรงนี้ ถ้ามันย่อแค่ถึง สามจุดศูนย์ศูนย์ นะ แล้วมันก็เด้งขึ้น ก็ถือว่าไปต่อนะ ถือว่าไปต่ออันนี้ แต่ว่าถ้ามันต่ำกว่า สาม เนี่ยนะครับผม สอง หรือว่า สองจุดสองจุดแปดแปด เนี่ย คือเป็นขาลงแล้วเล่น sideway เอา เอาละกัน ถ้ามันต่ำกว่าตรงนี้อีกแล้ว ถ้ามันต่ำกว่า สองจุดสามศูนย์ นะ มันคือตัวใครตัวมันแล้วนะ นะครับผม สำหรับ เอ บี เอ็ม นะครับ นะ ก็ต้องลองดูแล้วกันใครที่ติดอยู่นะครับ นะ ตัวต่อไปนะครับผม เอ อาร์ ไอ พี นะครับ เอ อาร์ ไอ พี เอ อาร์ ไอ พี เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย อืม โอเค โอ้โห เอ อาร์ ไอ พี ขึ้นมาแล้วก็เหมือนจะพักตัวย่อนิดหน่อย เหมือนจะย่อนิดหน่อยนะครับผมนะ ผมเล่นกราฟตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ เออ จะได้ง่ายๆ ดูง่ายๆนะครับผมนะ เอ อาร์ ไอ พี เห็นไหมครับว่าเขาขึ้นแบบแบบกระชากเลย ตั้งแต่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะ ขึ้นกระชากแล้วก็ย่อมานิดนึง แล้วก็ขึ้นมานิดนึง แล้วก็โดนเทครับ โดนเทไปจนถึงประมาณ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด เหมือนเดิมแหละนะ โดนเทไปเหมือนเดิม ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ศูนย์จุดเก้าหก นะครับผม แล้วก็ขึ้นมาอีกรอบนึง แล้วก็ลงมา ทีนี้กราฟ ผมว่ากราฟมัน มัน มันจะเป็น sideway แล้วแหละ ถ้า ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็น sideway แล้ว มันต้อง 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 มันต้องรอแล้วแหละอย่างเงี้ย คือ จริงๆจุด จุดถ้าถ้าเป็นจุดเปลี่ยนนะเป็นเป็นจุดเปลี่ยนแค่วันสองวันนี้แหละครับทุกคนว่า ว่ามันจะเลือกขึ้นหรือว่าเลือกเลือกลงนะครับผมถ้าถ้าเลือกลงก็ต้องมาจุดตรงเนี้ยศูนย์ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเหมือนเดิมแล้วรอทำกำไรขึ้นไปแต่ว่าถ้าต่ำกว่า ศูนย์จุดเก้าเจ็ด อ่ะก็ต้อง stop loss ไปครับนะครับผมสำหรับ เอ อาร์ ไอ พี นะ วันนี้เราจะไม่คุยเรื่อง เรื่องเรื่องเขาเรียกว่าอะไรเรื่องเรื่องไปต่อนะเรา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 จะคุยเรื่องว่าเฮ้ยเราจะ stop loss หรือว่าเราจะรับแล้วรอเด้งขึ้นแล้วทำกำไรนะครับผมอันนี้ ประมาณนี้นะครับผม บรูคนะครับบรูค อากาศเปลี่ยนนะครับผมบรูคครับบรูคเป็นยังไงบ้าง อืมบรูคเดี๋ยวขอตีแนวหน่อยแล้วครับ ตรงนี้บรูคเป็นยังไงบ้างเอ่ยบรูควันนี้โดนเทหนักอยู่พอสมควรนะ แล้วก็โอ้มาปิดที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า เนาะ มาปิดที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ซึ่งก็เกือบหลุดแนวรับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ไปเหมือนกันนะจริงๆหลุดหลุดไปแล้วด้วยแต่ก็ยังมีแรงดันซื้อมาเพราะฉะนั้นก็ ก็แต่จริง ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ ห้า ด้วยนะครับผมผมว่า มันน่าจะโดนเทไปลงไปกว่านี้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น ใครมีอยู่ก็ stop loss เถอะนะครับผมผมผมว่ามันยังไม่ มันยังไม่หลุดเยอะมากนะครับผม หนึ่ง หนึ่งจุดสามศูนย์ ตอนนี้ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับผมมันมันหลุดยังไม่เยอะมากผมว่า stop loss เถอะนะครับผมมันผมว่ามันน่าจะเป็นขาลงแล้วด้วยแหละนะครับ แต่แต่ถ้าใครอยากเล่นถ้าใครอยากลง ถ้าใครอยากจะลงคือขึ้นหุ้นขาลงผมไม่แนะนำอยู่แล้วเนี่ยมัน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 เป็นการพักตัวชัดเจนและและและเทลงไปนะครับผมนะ ก็ โห ผมว่าต้องรอถึงตรงเนี้ย รอถึง ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับผมแล้วค่อยว่ากันใหม่ อืมนะครับผมสำหรับบรูคนะ ไม่แนะนำเลยด้วยซ้ำนะครับผมตัวตัวนี้ ตัวต่อไป ซี จี เอส ซี จี เอส คือต้องบอกว่ามันยังดึงดึงดังๆอยู่นะ เออมันยังดึงดึงดังๆอยู่ตรงนี้แล้วก็มันมันยังเป็นขาขึ้นอยู่ด้วยนะครับ สำหรับตัวนี้เมื่อเมื่อวานเออเมื่อสองวันก่อนนะดีดขึ้นไปเยอะเลยทีเดียวนะ ยังพอรับได้อยู่เนาะยังพอรับได้อยู่ยังยังยังอยู่ในช่วงของ หนึ่งจุดเก้าสี่ นะ คือ จริงๆต้องดูพรุ่งนี้แล้วแหละนะครับต้องดูพรุ่งนี้แล้วแหละว่า ยังไง หนึ่งจุดเก้าห้า หนึ่งจุดเก้าสี่ จะยันอยู่ไหมถ้า หนึ่งจุดเก้าสี่ ยันอยู่ก็มีโอกาสที่จะเล่นต่อนะเขาจะเล่นต่อหรือเปล่าต้อง ต้องว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมแต่ว่าจุด stop loss นะถ้าใครมีอยู่นะถ้าต่ำกว่า หนึ่งจุดเก้าสี่ ลงมาเนี่ย หนึ่งจุดเก้าสี่ หนึ่งจุดแปดสาม เนี่ยคือวันนี้ผมคุยแบบว่าไม่ต้องรับเลยนะ <laughs> ต้องคือมองหาจุด stop loss อย่างเดียวนะครับผมหุ้นแต่ละคนเนี่ย C ซี จี เอส นะครับผมถ้าต่ำกว่า หนึ่ง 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 หนึ่งจุดเก้าสี่ ทิ้งไปทิ้งได้เลยนะ ทิ้งได้เลยนะครับผมแต่ว่าถ้า ถ้า หนึ่งจุดเก้าสี่ รับมานะแล้วก็เด้งขึ้นก็ทำกำไรเถอะนะครับผมแนว แนวต้านก็คือ สองจุดศูนย์สอง นะ สองจุดศูนย์เก้า นะนะครับผมนะแล้วก็ไปนู่นเลยอ่ะ สองจุดสามสอง นะครับผมสำหรับ ซี จี เอส นะครับ ตัวต่อมา FSS นะครับผมโอ้นี่คือเล่นกัน มันเขี้ยวเลยนะแต่เราจะมาดูว่าหุ้นมันลงแรงขึ้นแรงนะครับผมเนี่ยจังจังหวะย่อมันอยู่ตรงนี้ครับ เนาะ จังหวะย่อเขาย่อแล้วแหละเขาย่อมาปิดแก็บตรงนี้แล้วนะครับผม เขาย่อมาปิดแก็บตรงนี้แล้วแต่ก็ยัง ยัง ยังไม่หลุดแนวรับ เจ็ดจุดเก้า นะครับผมยังไม่หลุดแนวรับถ้าใครรับ เจ็ดจุดเก้า ก็ ก็ลองดูแล้วกันว่าจะมีขึ้นเด้งทำกำไรไปไปที่ แปดจุดห้า ได้ไหมนะครับผมถ้าแต่ว่าถ้าหลุด เจ็ดจุดเก้า มันก็มาเรื่อยๆแล้วแหละนะครับผม เนาะหลุด เจ็ดจุดเก้า มันก็มา เจ็ดจุดศูนย์ มา หกจุดห้าห้า เนี่ยตรงตรงเนี้ยซึ่งถ้ามาถึงตรงเนี้ยก็ถ้ามาถึง หกจุดหนึ่งห้า หกจุดสองศูนย์ ก็แย่แล้วครับ อืมก็แย่แล้วตรงนี้ ควรจะสะบัดออกได้แล้วนะครับผมก็สุดท้ายนะคือป้ายสุดท้ายเลย เจ็ดจุดเก้า นี่แหละนะครับผมสำหรับ เอ่อ FSS นะครับนะ ตัวถัดมาวันนี้จะพูดเร็วหน่อยเพราะว่าหุ้นเยอะครับผมกอรี่โอ้กอรี่นี่ บรรลัยกันมากๆเลยครับผม ผมบอกว่าถ้าถ้าทุกคนติดตามนะบรรลัยมากๆเลยครับโอ้โหดูดิเห็นไหม เห็นไหมมันมาหยุดอยู่เส้นแนวรับ ที่ สี่จุดห้าหก พอดี เออถ้า อันนี้ง่ายๆเลยถ้าหลุด สี่จุดห้าหก มาเนี่ยก็ไปครับ นะ นะครับผมถ้าหลุด สี่จุดห้าหก ก็ไปแต่ว่าถ้า ยืน สี่จุดห้าหก ได้นะผมว่า เส้นวงตรงนี้เส้นวงตรงนี้ถ้ายืน สี่จุดห้าหก ได้ก็อาจมีลุ้นไปต่อ อาจจะมีลุ้นไปต่อนะอาจจะเป็น side อาจจะเป็น sideway สำหรับ สี่ สี่จุดห้าหก ถึง ห้าจุดสองสี่ อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะว่าว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าหลุด ถ้าหลุด สี่จุดห้าหก มาได้เนี่ยมันมันก็จะมา sideway ตรงนี้แล้วแหละ มันมันป้ายรับอีกทีหนึ่งมันคือ สี่จุดศูนย์สี่ ครับ เออก็ต้องมารับตรงนี้แหละ สี่ สี่จุดศูนย์สี่ นะครับผมสำหรับกอรี่นะ นะครับ ต่อไป Grand Grand นี่ยังไม่เยอะมากเนาะ ยังไม่เยอะมากอาศัย กำลัง สะสมอะไรอยู่หรือเปล่าเพราะว่าก็ขึ้นมาขึ้นมาจากแนวประมาณ ศูนย์จุดห้าสี่ นะ ศูนย์จุดห้าสี่ ขึ้นไป ศูนย์จุดหกเจ็ด ศูนย์จุดหกแปด นะแล้วก็ย่อตัวลงมา วันนี้มาปิดที่ ศูนย์จุดห้าแปด นะครับผมนะก็ ยังพอไหวยังพอไหวแล้วกันยังยังพอไหวยังพอรับได้ถ้ารับก็ มา ศูนย์จุดห้าสี่ เลยแล้วกันนะครับ มารับ ศูนย์จุดห้าสี่ ยังยังพอไหวแต่ว่าถ้ามีแรงโดดขึ้นไปถ้าถ้ายืน ศูนย์จุดหกศูนย์ ได้ผมผมว่าน่าสนใจนะอาจจะไป ศูนย์จุดหกสอง แล้วก็ไป ศูนย์จุดหกแปด ดังเดิมได้นะครับผมสำหรับแกรนนะ NBC จริงๆแล้ว NBC ไม่ได้ขี้เหร่สักเท่าไหร่หรอก แต่ว่าวันนี้ผมลองติดตามดูมันมีตัวเดียวที่ ที่ดูแต่ก็ไม่ได้แบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้วิเคราะห์บ้างนะ เพราะว่าช่วงนี้งานเยอะครับ ต้องต้องบอกว่าช่วงนี้งานงานเยอะไม่ได้ดูอะไรเลย ดูเฉพาะตอนพักเที่ยงนั่นแหละนะครับ นะ ก็ดูสิ ปีดขึ้นไปที่ หนึ่งจุดสี่สอง หนึ่งจุดสี่สี่ แล้วแต่ว่าโดนกดลงมาครับผมมามาอยู่แนวที่หนึ่งจุด มาปิดเท่าไหร่ มาปิดหนึ่ง หนึ่งจุดสองสี่ใช่ไหมเออก็ ก็ยังพอมีโอกาสนะจริงๆแล้วถ้าถ้ายืน ถ้ายืนจริงๆแล้วถ้ายืน หนึ่งจุดสองเจ็ด ได้เหมือนเดิมแล้วก็น่าก็น่าก็น่าไปต่อนะนะครับผมถ้าถ้ารับ ถ้ารับก็รับได้นะ หนึ่งจุดสองศูนย์ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งสอง หนึ่งจุดศูนย์แปด อะไรพวกพวกนี้ได้ แต่ว่าถ้าต่ำกว่า หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เนี่ยก็ bye bye นะครับผมนะ จริงๆแล้วมันเป็นแนวรับก่อนหน้านี้แหละนะครับ ถ้าต่ำกว่า หนึ่งจุดศูนย์แปด ก็ bye bye นะครับผมสำหรับ NBC นะ ตัวต่อมา SDC SDC นี่นานแล้วนะ ไม่วิ่งเลยนะครับผม ตั้ง ตั้งแต่นั่นมานะโหไม่วิ่งเลย นิ่งสนิทนะครับผม แล้วก็ แถมแถมแถมจะลงไปด้วยซ้ำนะครับสำหรับ SDC นะ หุ้นไม่วิ่งก็ จะปล่อยอยู่ใยแล้วครับผมก็ไม่ได้ก็ไม่ก็ไม่สนใจแล้วครับ ตรงนี้มัน มันนิ่งๆอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เก้า ถึง ศูนย์จุดห้าหก นะ เป็นเป็น sideway ตรงนี้นะ ควรจะรอ ศูนย์จุดห้าหก ให้ขึ้น ศูนย์จุดห้าหก มาให้ได้ก่อนครับผม แล้วค่อยไปลุ้นลุ้นแนวต้าน ศูนย์จุดหกสอง ศูนย์จุดหกเจ็ด อีกทีหนึ่งแล้วกันสำหรับ SDC นะครับผม นะ ถ้าต่ำกว่า ศูนย์จุดสี่เก้า ก็ stop loss เถอะนะครับผมนะ ตัวต่อมาลงโคตรแรงเลยนะครับผม บอกแล้วว่าเขาปล่อยเขาก็คือปล่อยครับผม SVOA นะครับ SVOA ครับ โอ้โห ดูดิเห็นไหม แต่ก็ถามว่ามันยังหลุดไหม ยังหลุด อี เอ็ม เอ เก้า อี เอ็ม เอ สิบห้า ผมว่ายังไม่หลุดนะ เออ ผมว่ายังไม่หลุดนะ แต่ว่าก็ ก็เสี่ยวไหมอ่ะ ถามว่าเสี่ยวไหมก็เสี่ยวนะ เสี่ยวนะ เพราะว่าเพราะฉะนั้นอ่ะ รับ รับที่เท่าไหร่ดีนะครับผม รับที่เท่าไหร่ดี ผมคิดว่า เอ่อ รับที่ สามจุดเก้าหก นะ สามจุดเก้าหก สามจุดแปดสอง สามจุดหกหก ถ้าต่ำกว่า สามจุดหกหก นี่โหไปรอที่ สามจุดหนึ่งหก เลยนะ สามจุดหนึ่งหก นี่ก็ไม่ไหวนะ เพราะฉะนั้นผม ผมว่าจุดสุดท้ายคือ สามจุดหกหก นะ ถ้ามันจะพักตัวนะ นะครับผม ถ้า ถ้ามันจะพักตัวแล้วเด้งขึ้นทำกำไรก็ ก็รีบทำไปไปซะเถอะ ถ้ามันปรึ๊ดลงมาถึง สามจุดหนึ่งหก นะ ก็ ไม่ ก็ ก็ ก็ไม่ไหวนะครับผม สำหรับ SVOA นะครับผมนะ โอเค ตัวต่อไปนะครับผม TNDT ครับ TNDT TNDT นะครับผม TNDT นี่ก็แน่นอนครับผมลงมาถึงแนวรับตรงนี้แล้วแหละหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุดสองศูนย์คือป้ายสุดท้ายครับอืม ใครอยากใครอยากรับก็รับครับผมนะใครอยากใครอยากรับก็รับรับรับก็รอรอเด้งขึ้นก็ว่ากันไปแล้วกันแต่ว่าถ้าตามกว่าหนึ่งถ้าใครมีอยู่ตามกว่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุดสองศูนย์ก็ ก็ bye bye ครับผมเป็นขาลงโดยปริยายชัดเจนแน่นอนนะครับผมตรงตรงนี้ก็น่าจะเป็น sideway แล้วแหละนะครับผม sideway ขาลงด้วยซ้ำนะครับ สำหรับ TNDT นะครับผมนะ ตัวสุดท้าย UPA ครับ UPA ครับ อืม UPA เป็นยังไง UPA นี่บ้าบอคอแตกมากครับผมนิ่งนิ่งสนิทนะครับผม ไม่ต้องมายุ่งกับมันครับผมแต่แต่ถ้าใคร ถ้าใครมีอยู่นะก็ ศูนย์จุดสามสี่ นะเอาง่ายๆวัดกันง่ายๆ ศูนย์ ศูนย์จุดสามสี่ มันผมว่ามันก็น่าจะวิ่งระหว่าง ศูนย์จุดสามสี่ ถึง ศูนย์จุดสี่สาม ครับผมประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับ UPA นะน่าจะประมาณนี้นะครับก็ลองลองดูแล้วกันลองเอาไปศึกษาดูแล้วกันใครที่ติดดอยใครอะไรก็ก็ต้องวางวางแผนแล้วกันนะครับผมเอาไปเล่นหุ้นตัวอื่นที่มันกำไรดีกว่านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ